แม่ก็ไม่รู้รู้แต่ว่า อย่างอย่างแม่ก็อธิบายของแม่ไปเนาะ อธิบายตัวเองนี่แหละลูกอธิบายให้ตัวเองนี่แหละฟัง แม่ก็แต่ทีนี้เพียงแต่ว่ามัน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 ไม่อยู่ในโลกโลกของยุคยุค ที่ว่ามี มีสำนักสอนนะจ๊ะมันไม่มีพอไม่มีมันก็เลยเป็นเป็นที่มองผ่านเท่านั้นเองค่ะ วิชาตัวนี้แล้วแล้วก็งานนี้งานที่จะที่จะตัดภพตัดชาติได้หรือหรือเป็นงานที่จะสังหารกิเลสหรืออวิชชาด่านนี้ได้เนี่ย มันก็เลยไม่มีใคร สนใจ แต่เราทำเป็นด่านๆทำเป็นกองทัพกองทัพ อ่ะเพราะว่าเราฟังมาเราเข้าใจเราก็เลยทำเราเสียเวลาก็จริง เราไม่โลภมากแต่ว่า มันเห็นผล นะมันเลยมีกำลังแม่ถึงว่าแม่ทำความเข้าใจนะคะเนาะถึงถึงว่าหนูพูดเมื่อกี้ ว่า กายกายแตกจิตแตก เนี่ยแล้วหนูไม่เข้าใจความหมายมันเนี่ยก็ก็กายแตก เขาก็หมายถึงว่าเอ่อท่านเขาผู้ที่ผู้ปฏิบัติเนี่ย เข้าใจว่าท่านน่ะ ไม่มีกายแล้วไม่ยึดในกายแล้วเพราะท่านทำเพราะท่านท่าน แบบ อ่าแล้วก็ จิตฝ่ายอวิชชาที่แม่บอกเมื่อกี้ มันมันต้ม มันต้มเพราะว่ามันอยู่ในนั้นมันอยู่ในใจของของของผู้ปฏิบัตินั่นแหละจ้ะ แล้วมันแล้วมันแล้วมันเป็นพี่ด้วยมันเป็นเจ้าเจ้าเจ้าด้วยเป็นเจ้าของ แล้วมันเป็นผู้ปกครอง แล้วมันเป็นพี่เลี้ยงแล้วมันเป็นไม่บอกไม่ถูกจะบอกว่าไงมึงกูกูปกครองมึงอ่ะกูอยู่กับมึงอ่ะกูบังคับมึงได้กูต้มมึงได้กูรู้ว่ามึงมึงจะมึงนิสัยยังไงกูรู้นิสัยมึงอ่ะเห็นไหมนะ บางที่ท่านบางเอาม้างเสร็จแล้วแยกกายเสร็จแล้วเอาไปกองไว้เอาไปกองไว้กองไว้ไว้หรือทำความสะอาดไว้ สุมสุมสุมไว้ เดี๋ยวแล้วท่านคงผู้ทำคงหมายความว่าคงจะแบบอ่าให้ให้มันสลายไปเองเพราะถือว่าฉันแยกเสร็จแล้วจ้ะแยกเสร็จแล้วกองไว้แล้วมันมันไม่ยังไงไงมันก็ต้องสลายมันก็ต้องละลายเพราะกาลเวลามันอยู่ไม่ได้หรอกมันต้องสลายมันต้องมันมันต้องละลาย นี่นี่นี่จิตจิตฝ่ายอวิชชามันหลอกหลอกผู้ผู้ม้างกายด้วยนะ จิตอวิชชามันหลอกผู้ผู้แยกกายจิตอวิชชามันหลอกผู้ปฏิบัติขั้นนี้มันหลอกจ้ะ มันไม่สนมันไม่สงสารหรอกไม่สงสารว่าโอ้นี่ท่านทำเพื่อพุทธศาสนานะ ท่านทำเพื่อพระศาสนานะท่านเป็นผู้ผู้นำในทาง พุทธบริษัทสี่นะท่านละทางโลกมาท่านมาท่านมาเพื่อจะหาธรรมเพื่อมาเพื่อจะมาเป็นกองทัพธรรมท่านมาที่จะมาหาธรรมแล้วเพื่อจะมาเผยแผ่เพื่อจะมาช่วยมนุษย์เพื่อจะมาทำงานให้กับพระพุทธเจ้านะมันไม่สนหรอกจ้ะ มันไม่สนค่ะมันยิ่งสกัดดีเลยค่ะยิ่งจะมาเป็นกำลังให้พระพุทธเจ้ามันยิ่งสกัดดี แม่ถึงบอก ไม่ได้ค่ะเพราะว่า เราต้องฟังโจทย์ให้ให้เข้าใจไงคะ โจทย์โจทย์บอกว่า ให้ให้พิจารณาร่างกายเราเนี่ยให้ให้เห็นเป็นให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่คือโจทย์แต่ทีนี้วิธีทำไหม วิธีทำพอเอิญเราเจอเจอจากพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเรียกว่า แยกม้างภาษาอีสานเรียกว่าม้างเนี่ยก็แม่ก็ทำความเข้าใจอ่ะ แยกหนังแยกเนื้อแยกกระดูกแยกเครื่องในแยกเป็นส่วนๆแล้วก็ท่านก็บอกว่าให้เผาไหมท่านก็ไม่บอกด้วยว่าเผายังไงเราก็เอ้า เราเคยเห็นไปเผาผีเราจำได้อะเผาผีตามทุ่งนงทุ่งนาเราเป็นเด็กทุ่งนาเด็กทางบ้านเขาไม่ไปเผาวัดเขาก็เขาก็เผากลางแจ้ง ก็แม่ก็เห็นเขาก็เอา ฟืนสมซุ้มซุ้มซุ้มน้ำมันราดอืมแล้วเขาเอาศพที่ใส่โลงพอเป็นสังเขปลงธรรมดาฝาปิดธรรมดาเนี่ยขึ้นไปเผา แม่เผอิญเห็นตั้งแต่เด็กๆแม่ก็กำหนดได้ แล้วก็ท่านบอกให้เผาให้เป็นอนัตตาไหม มันแม่ก็ต้องกำหนดเผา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 จนเป็นอนัตตา อนัตตาก็คือว่าเฮ้ยถ้ามันมันยังไม่เป็นขี้เถ้ามันจะเป็นอนัตตาได้ไงวะ อ่าแล้วขี้เถ้ายังไม่คืนเป็นเนื้อเดียวกับดินมันจะเป็นคำสอนได้ไงวะเพราะท่านบอกว่าในในในพระไตรปิฎกบอกว่าให้ให้เห็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟให้ตัวเราเนี่ย ให้เห็นเป็นธาตุเดิมให้มันคืนสู่ธาตุเดิมท่านใช้คำว่าธาตุเดิมไง ธาตุเดิมมันเป็นคือธาตุดินเพราะนั้นที่เถ้ายังไม่เป็นดินเนี่ยเราจะหยุดไม่ได้ เราจะต้องกำหนดว่าขี้เถ้าเป็นดินแล้วเผาเสร็จแล้วขี้เถ้าเป็นดินแล้วเนี่ย ที่เราเป็นเสร็จแล้วเราเราทำตามโจทย์เปี้ยแล้วกิเลสมันก็หนาวสิ นี่แล้วทีนี้ใจมันดูอยู่อ่ะจะอ่าไอ สติปัญญาคุมอยู่อ่ะทำอยู่อ่ะร่วมมือกับจิตน่ะ เพราะจิตเป็นนักรู้อ่ะ ฮะจิตเป็นคนคิดคนปรุงอ่ะเออวันนี้ก็เสร็จแล้วก็ท่านบอกว่าทำซ้ำซากๆทำเป็นงาน เอ้าก็แสดงว่า ประกอบรูปร่างขึ้นมาใหม่ทำไมแน่ก็มีแค่นั้นเองทำไมเป็นเนื้อเป็นหนังครบสมบูรณ์ใหม่ เนี่ยแต่ข้อสำคัญน่ะแม่ก็พยายามเน้นนะ ตอนทำนะให้กำหนดเห็นนะ ทำหนังก็ให้เห็นหนังให้จิตเห็นหนังมันเห็นได้ค่ะกำหนดจิตลงไปให้เห็นหนัง ให้เห็นตัวลอกยังไงให้เห็นหมดเลยค่ะจ้ะ ถลกหนังเสร็จแล้วก็ให้เห็นหมดเลยค่ะแล้วก็จะตัดแขนตัดขาทำแหละเนื้อออกจากจากที่มันห่อหุ้มแขนขาลำตัวล่อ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 ออกให้เกลี้ยงนี่เพราะว่าท่านบอกให้แยกแยกเนื้อแยกหนัง ให้กำหนดให้เห็นค่ะจะผ่าตรงไหนจะตัดคอจะตัดแขนจะจะผ่า หน้าอกจะแยกเอาข้างในออกมาก็ให้กำหนดเห็นตลอดไหมลูกเออแล้วก็เอากองไว้คนส่วนๆกองหนังกองเนื้อกองกระดูกกำลังใส่เครื่องในกำลังกำลังใส่พวกเครื่องในแล้วสุดท้ายก็เออเออท่านของท่านขาก็เอาเนื้อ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 เอาให้เหลือแต่กระดูกล้วนๆก็ พวกกระดูกก็สับๆตั้งแต่หัวกะโหลกแล้วอืม สับรวมกันกองกองมันเลยเป็นสี่กองธาตุสี่ เนี่ยจ้ะแล้วก็กองกระดูกกองเนื้อกองหนัง กองหนังแล้วก็กองหนังกองกองเนื้อกองกระดูก แล้วก็กำลังข้างในสี่แล้วเนี่ย ให้เห็นเนี่ยแม่เน้นอย่างเงี้ยจ้ะให้เห็นจ้ะฝากลูกหลานไว้อีกทีนึงเมื่อวันนี้ย้อนถามเรื่อง ว่า ผู้นักปฏิบัติบางนะบอกว่ากายแตกจิตแตกแต่ว่ามันแปลว่าอะไรเนี่ยก็แม่เลยขอฝากอธิบายฝากไว้อีกทีนึงเพราะแม่ก็เข้าใจของแม่อย่างนี้แต่แม่ก็พูดตั้งแต่แรกแล้วว่า เออไม่มีวิปัสไม่มีสำนักสอนในโลกปัจจุบัน เพราะว่าคนก็ไม่ลงใจเพราะในพระไตรปิฎกไม่ชัดแจ้งไม่ชัดเจนมีแค่มีมีนิดเดียวที่แม่เคยบอกนะจ๊ะ มีนิดเดียวที่พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุย่อมพิจารณากายอันอันตั้งอยู่ดำรงอยู่ตามปกตินี้แหละให้เห็นเป็นธาตุว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟภิกษุทั้งหลาย อ่าอ่าเปรียบเหมือนคนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ชำนาญฆ่าโคแล้ว ฆ่าผู้ชำนาญฆ่าโคแล้วนั่งแบกออกเป็นส่วนๆที่หนทางสี่แยกภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นนั่นมันก็ มันสมมติพระเจ้าพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มีแค่นั้นน่ะ วิธีวิธีทำวิปัสสนาแยกกายให้กายให้จิตมันไม่ยึดในกายให้จิตมันไม่ยึดในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมีแค่นั้นสั้นๆจริงๆในพระไตรปิฎกนี้จริงๆแล้วถ้าเผื่อว่าทำให้จัดสรรมันจะไปเจอไหมเนี่ยแล้วไม่ได้เจอที่ไหนเจอของของของไอ้นั่นด้วยนะคะของมหาวิทยาลัยราชวิทยาลัยสงฆ์นะแต่มันมาอยู่ที่สำนัก สำนัก สอนธรรมะ เปิดธรรมะของวังลีอ่ะเออ ดรน้อย วังลีนครนายกอ่ะนะแล้วพอดีแม่อย่างที่เคยบอกว่าแม่เคยได้ไป ช่วยงานบรรยายทำเสริมเสริม ก็ นอนหนังสือไปด้วยก็เลยไปเจอนี่แหละค่ะ อยู่ในสำนักนั้นแหละค่ะนี่ว่าทำนั้นเพราะทำไมจะไม่มีสอนละม้างกายแต่คนก็ไม่เอามาทำ อันนี้เอ่อหลวงปู่มั่นแม่ก็แม่ก็มีหลักฐานให้มันท่านก็บอกว่าเช่นการผ่าตัด <laughs> เออแยกแบ่งชิ้นเล็กชิ้นน้อยเสร็จแล้วก็เช่นการผ่าตัดเผาเนี่ย หลวงตายิ่งบอกยิ่งบอกกับคุณแม่เลยว่าเผา หลวงตาก็พูดเผาค่ะเผาเผาพูดพูดค่ะเนี่ยแต่ว่าไม่มีใครทำแต่พอทำแล้วมันมันไม่มันไม่ช้าหรอกลูกเออเนี่ยแม่ก็เลยทีนี้สายทางสายธรรมทำให้หนูได้มาเจอแล้วหนูก็ทำโดยที่หนูไม่ได้เจอแม่หนูเจอแต่ใน Facebook YouTube แล้วมันเกิดกับหนูหนูก็เป็นพยานให้แม่แล้วอีกคนหนึ่งนี่ค่ะแล้วมันเกิดกับแม่แม่ก็ไม่ ก็ไม่ได้หาพยงพยานแม่รู้แต่ว่าแม่ทำตามเพราะแม่ไป ไปทำไปก็เพื่อจะไปทำทุกอย่างที่ที่ท่านสอน เราถือว่าเราไปเรียนเราถือว่าเราจะไปศึกษาเราถือว่าเราจะปฏิบัติเราก็ต้องทำตามหมดแต่ทีนี้ คำสอนท่านน่ะมันมันไม่มันไม่แปล มันมันห้วนห้วน อืมไปม้างกายเห็นไหมคะม้างยังไงม้างยังไงก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ปัญญาเนี่ยนี่เนี่ยแม่ก็เห็นไหมคะทีนี้แม่ก็เลยเห็นใจอย่างที่บอกนะคะก็เลยต้องมาบอกเนี้ยค่ะแล้วอะไรว่าอ๋อพระพุทธเจ้าสอนไว้ในตำราว่าให้เห็นร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอ๋อ เพราะว่าตอนทำอยู่มันก็โอ้มันแปลสภาพเนาะมันแปลแล้วเนี่ยกูแยกเนื้อแยกหนังโอ้ยถ้ากูเนี่ยมันมันน่าสลดสังเวชไหมมันโอ้ถ้ากูอยู่กับมันมันก็นี่ถ้าเปิดร่างกายเราเป็นอย่างนี้เราก็ทุกข์แต่อย่างนี้มันก็เห็นความไม่สบายใจเห็นความสยดสยองเห็นความน่าเหมือนไม่ไม่ต่างอะไรกับสัตว์เลยระหว่างที่มันก็นี่คือความความไม่สบายใจแล้วความทุกข์มันก็อยู่ในฐานะระหว่างทำอยู่ก็เป็นอนิจจังไปในตัวเป็นทุกขังไปในตัวแล้วพอไปเผาให้เป็นให้มันให้ให้ให้ไหม้ให้เป็นขี้เถ้าพอเป็นขี้เถ้าแล้วมันก็ แล้วก็ยังยังจิตมันยังช่วยเราอีกนะบอกขี้เถ้ายังไม่เป็นกลืนเป็นเนื้อเดียวกับดินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องต้องกำหนดว่าเออหวานหลายวันหลายคืนผ่านไปขี้เถ้าขี้เถ้ามันธรรมชาติมันกลืนมันลงสู่พื้นดินแล้วมันก็ต้องกลืนเป็นเนื้อเดียวกันอ๋อรอบนี้เสร็จแล้วโอ้ทำถึงอนัตตาแล้วท่านบอกให้ทำอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยแล้วบอกทำแล้วทำอีกทำเป็นงานทำซ้ำซากๆทำไม่ต้องไปหวังทำเอาจนกว่ามันจะเอ่ออย่าไปคาดหมาย เขาก็ทำตั้งหน้าตั้งตาทำแล้วมันก็ตัดสินโดยที่ว่าถ้ามันตัดสินอย่างที่หนูหนูเจอนั่นแหละมัน จ้ะเพราะนั้นถ้ากรณี เจอคือมันจะ มันจะไม่ใช่ทำมันจะมาตัดรอนเราเลยมันจะมาปัดเราหนีเลยมันจะสว่างจ้ามันจะปัดทุกอย่างหนีหมดเลยภาพไม่เหลือเลยค่ะ หายปลิวเหมือนอะไรมา ปัดออกไปเลยค่ะ หยิบหยิบมาทำอีกก็ไม่ได้แล้วค่ะหยิบร่างหยิบตาหยิบหน้าตาหยิบรูปร่างกำหนดอีกก็ไม่ได้ค่ะไม่ได้ เพราะมันมันถือว่า ก็กูตกลงแล้วกูเชื่อแล้วมึงจะไปเอามาทำอะไรมึงจะดื้อไปถึงไหนนะนั่นแหละจ้ะ ความพิสูจน์ก็คือเราเรากำหนดอีกได้เดียวเดียวได้แวบเดียววันหลังเราลองทำอีกมันก็แวบเดียวกำหนดให้เห็นหนังเห็นหน้าเห็นหน้าเห็นตาเห็นหนังเห็นรูปร่างมันก็แวบเดียวพอหยิบมีดหยิบผ้าหยิบอะไรมาจิบมาลอกหนังมันก็เห็นแวบเดียวมันก็หนี พิสูจน์แล้วค่ะ นั่นก็นั่นก็เป็นเครื่องบอกตัวเองว่ามันตัดสินเรื่องอ่า กายแตกที่นักปฏิบัติท่านบอกกับหนูว่ากายแตก ก็ถ้าเปิดถ้าเปิดภาษาแม่แม่เรียกว่ามันตัดสิน ตัดสินที่จะไม่ยินดีในในอุปทานในในรูปแล้วมันวางรูปได้แล้วมันมันไม่ยินมันเชื่อเรื่องธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นเป็นเป็นธาตุจริงๆไม่ใช่เราไม่มีใครเป็นใครไม่มีใครเป็นตัวเป็นตนไม่มีใครเป็นเป็นเป็นมึงเป็นกูมีแต่ธาตุมาประชุมกันในสุดธาตุก็ก็ก็คืนสู่ธาตุเดิม มึงไม่ต้องกลัวหรอกว่ามึงจะไม่คืนสู่ธาตุเดิมมึงมึงก็เห็นนี่เหี่ยวเฉาอะแบบนี้มีคน ที่มีน้ำหนักเป็นนักกีฬานะลูกน้ำหนักหลายกิโลแล้วก็เจ็ดสิบแปดสิบโลก็ได้หรือไม่ก็ห้าสิบหกสิบโลแต่พอเขาจะตายนะ พอเขาแก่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 หนูรู้ไหมน้ำหนักเขาเหลืออยู่สี่สี่ สามสิบสี่กิโล สามสิบสี่กิโลค่ะ ผู้ชายนะคะ แม่ได้เห็นภาพขนาดนั้นแล้วค่ะอันนี้ภาพจริงเรื่องจริง จ้ะที่ที่จากน้ำหนักทำทั่วไปหก ห้าหกสิบกิโล ประมาณนี้ แต่เหลือสามสิบสี่กิโล นึกภาพไว้แบบนี้เหี่ยวเป็นริ้วสู้เป็นว่ายมันมันลดมันลงตัวขนาดนั้นเลยค่ะ จ้ะอันนี้แม่ไม่ด้วยว่าความจริงก็ก็ปรากฏแล้วพ่อแม่พี่ปู่ย่าตายายก็ปรากฏ เอ่อเปลี่ยนร่างร่างกายหมด ไม่จะว่าแต่ไงนางงามจักรวาลอภัสราหงสกุลและอะไรเราก็ไม่รู้ละแม่ก็เกิดทันเออแม่เป็นยังไม่ได้มาทางโลกมาที่เขาไปประกวดนางงามจักรวาลเขางามขนาดไหนตอนนี้ไปดูเถอะ มันเอาไว้ไม่ได้หรอก นี่แหละแม่เลยว่าถ้าพิจารณากาย ม้างกายแยกกายการดับฐานกายดับฐานดับดับฐานรูปไม่ไม่ยินดีในรูปเนี่ย ให้ให้มันวางรูปได้ให้มันผ่านกองทัพนี้ได้ให้มันฆ่ากิเลสกองนี้ได้ ก็อย่าอย่าใจร้อนก็ทำทำนี้แหละทำเรื่อง พิจารณา ม้างกายแล้วก็เผาเนี่ยทำแล้วทำอีกทำแล้วอีกเนี่ยทีนี้ก็ขั้นต่อไปก็รู้นี่ว่าทำอะไร ก็ไปดับนามเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ไม่มาจับมือเราทำนี่ ไม่ได้มาไม่ได้มาจี้ดิ แล้วก็ไม่ได้มาบอกด้วยว่านี่นะใบไม้ที่อยู่นอกกำมือน่ะนั่นก็ไปเอามาทำนะเนี่ยท่านก็ไม่ได้บอก ท่านท่านในตำราเนี่ยก็ก็จะบอกแล้วว่าตำราตำราเออแล้วก็เอ่อการบ้านการบ้านโจทย์โจทย์เนี่ยก็พูดอยู่นั้นก็ถ้าใครจะเอาตำราเอาการบ้านเอาโจทย์ เอาพระไตรปิฎกมามามาใช้ประโยชน์เลยแล้วมาตัดสินจบจบการวิปัสสนาจบการภาวนาจบการ ปฏิบัติ เป็นบรรลุธรรมหลุดโลกเลยนะไม่ได้ค่ะเพราะว่านั่นคือธรรมนั่นคือคำคำสอนคำสอนที่ที่เป็นภาษาย่อ เป็นคำสอนที่ที่ต้องเอามาเป็นโจทย์อะนะเป็นเป็นคำย่ออะเออกูกูให้มึงเอาไปทำงานอะแล้วมึงเอามาส่งกูมึงเอาไปแปลกแปลกสิเนี่ยเออก็เหมือนที่เมื่อเรามีภาพเกิดขึ้นอะว่า มีคนภาพเขียนภาพ อ่านั่งสมาธิอยู่บนห่วงยางอ่ะแล้วก็เป็นภาพปริศนาเอาทายสินี่มันคืออะไรทำไมพระ คนถึงไปนั่งสมาธิอยู่บนห่วงยางแล้วก็ถามว่านี่คืออะไร แปลว่าอะไรตีมาสิอย่างนี้นี่เห็นไหมคะแล้วเพราะเราถ้าเรารู้ความจริงเราก็ตีได้อ่านได้ว่าไปนั่งสมาธิที่ห่วงยางแล้วก็ห่วงยางนั่นก็อยู่ในแม่น้ำอยู่ในน้ำด้วยเออ ทีนี้ มันแปลว่าอะไร ก็ แล้วแต่จะเห็นไหมความเข้าใจยังไม่เท่ากันอีกคนนึงก็บอกว่าที่สร้างสมาธิอยู่บนห่วงยางก็ถือว่าตัดหมดห่วงหายห่วง นะไม่มีห่วงอีกแล้วอย่างนี้จ้ะเนี่ยแล้วทำไมอ่ะ แล้วคนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะ ก็ทำไมมองอีกรูปหนึ่งอ่ะว่าอันนั้นอ่ะวัฏวนเนี่ยนะเขาให้วัฏวน เพราะอะไรก็สามารถแปลแปลได้ป่ะนี่อันนั้นเราตอบก่อนว่านั่นคือวัฏวนเนี่ย จ้ะไม่ใช่หมดห่วงไม่ใช่ตัดห่วงอย่างนี้จ้ะ อ่ะมันจะวัฏวนได้ยังไงก็ยางยางมันเป็นวงกลมอ่ะจ้ะแล้วโลกนี้เป็นโลกวัฏจักร วัฏทุกข์วัฏสงสารวัฏวนนะนะเพราะฉะนั้นก็ปริศนานะก็เลยต้องบอกว่า ไม่มีที่สิ้นสุดนะถ้าอยู่สามโลกเนี่ยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเหมือนยางรถที่มันเป็นวงกลมนั่นแหละที่ไปนั่งภาวนายังไงก็ต้องให้ให้เห็นให้เห็นความวัฏฏะให้เห็นวัฏฏะ ให้เห็นวัฏฏะว่าไม่มีที่สิ้นสุดแต่ไปนั่งภาวนาเนี่ยถ้าปริศนาเราก็ยัง ถ้าเราไม่ฆ่ากิเลสใจเรายังไม่ยังมีอวิชชาเราก็จะอ่านอ่านภาพปริศนานี้ไม่ได้จ้ะแล้วพอพออาทิตย์พอเฉลย ก็ลูกหลานก็เข้าใจนี่นะว่าเห็นไหมโลกนี้ไม่มีต้นหาต้นก็ไม่เจอหาปลายก็ไม่เจอวนอยู่นั่นแหละวนไม่วนอยู่สามแดนโลกธาตุไม่วนอยู่นรกกับสวรรค์หรือเมืองมนุษย์วนเวียนอยู่นี่แหละนะเนี่ย วนก็ทีนี้ก็เลยว่าแล้วห่วงยางอ่ะเอ๊ะล้อรถอ่ะ มันพาพามนุษย์พาเจ้าของรถไปไหนมาไหนทั่วทั่วประเทศก็ได้ไกลแค่ไหนก็ได้แต่มันไม่มันไม่รู้ภาษาเลยกูมีหน้าที่หมุนล้ออย่างเดียวกูมีหน้าที่หมุนล้อล้อกูหมุนอย่างเดียวแต่กูไม่รู้ไปถึงไหนถึงไหนก็เหมือนกันจิตเราก็มีหน้าที่เกิดอย่างเดียว เกิดอย่างเดียวไม่รู้ความหมาย ถ้าพุทธเจ้ามามาบอกไม่มีทางเลยไม่มีใครรู้ความหมายเลย ไม่มีใครรู้ความหมายถ้าพุทธเจ้ามาบอกว่าไอ้ไอ้มึงวนๆอยู่เนี่ยมึงไม่มึงไม่ไม่พ้นนะไม่พ้นนรกไม่พ้นสวรรค์ไม่พ้นเมืองมนุษย์นะ ถ้ามึงทำดีมึงก็ไปสวรรค์นั่นละ ถ้ามึงทำชั่วมึงก็ไปนรกนั่นละอบายภูมิทั้งสี่ถ้ามึงทำดีปานอยู่ระดับที่ว่ามีศีลห้าหรือมีศีลมั่งหรือระดับกลางคือเมืองมนุษย์เนี่ยมันเป็นเป็นแดนที่จะมีปัญญาที่จะรู้รู้แจ้งรู้คำสอนพระเจ้าได้เนี่ยมีแดนเนี้ยแล้วถ้าเองมาแดนนี้ก็เองโชคดีแล้วเองจะเปิดเองจะปล่อยโอกาส